เปิดโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น แปด เยาวชนห่างไกลการพนันพร้อมคว้าโอกาสสู่วงการบันเทิง ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ ในการรณรงค์ให้เยาวชนไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญเกี่ยวกับปัญหาการพนันในกลุ่มวัยรุ่นกันค่ะ โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จับมือกับมูลนิธิปัญญาวุฒิเปิดโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น แปด ภายในงานได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย กรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล พันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พร้อมด้วยคุณศักดิ์ชัยพฤทธิพักษ์เลขาธิการมูลนิธิปัญญาวุฒิโดยงานนี้รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์ยังได้ร่วมกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อเยาวชนไทยห่างไกลการพนัน นอกจากนี้ภายในงานยังได้คนในแวดวงบันเทิงอย่างเอพศิน ปีเตอร์แพนทัศพลทูตคิดใสไอดอลด้านกีฬา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไฮสลุนสะทรทูตคิดใสไอดอลด้านสิ่งแวดล้อมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกระต่ายอาทิตยาร่วมในงานค่ะ โดยโครงการนี้ค่ะจะทำการสัญจรในโรงเรียนต่างๆ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่เยาวชน โดยเยาวชนไทยที่มีอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปีที่มีความสามารถค่ะ สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อชิงโล่เกียรติคุณ พร้อมสายสะพายและทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้านบาท พร้อมโอกาสก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง โดยส่งคลิปวิดีโอแสดงความสามารถพิเศษและแสดงวิสัยทัศน์รณรงค์การต่อต้านการพนันในแนวคิดเท่ได้ไม่พึ่งการพนัน สมัครได้ที่เว็บไซต์คิดใส ดอทคอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ความตั้งใจของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสิ่งที่เราตั้งใจคือการสร้างสังคมไทยให้ดีขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับและสิ่งสำคัญมากๆคือประเทศไทยนั้นทั้งในเชิงเศรษฐกิจสังคมเราต้องการเยาวชนที่มีคุณภาพทั้งทางด้านการศึกษา ไอ คิว แล้วก็ทางด้านคุณภาพทางอารมณ์ก็คือ อี คิว สิ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องของการที่จะสกัดกั้นเยาวชนเส้นทางอนาคตที่สดใสเนี่ยหนึ่งในนั้นคือการพนันและยาเสพติด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีภาระหน้าที่ตามกฎหมายก็คือเราบริหารจัดการการพนันอย่างอ่อนนะครับให้คนนั้นมาอยู่ในระบบ ที่เราจะสามารถแก้ไขเยียวยาและควบคุมปริมาณการพนันที่เหมาะสมในประเทศไทยดังนั้นโครงการคิดใสไทยแลนด์เนี่ยจะสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่คณะกรรมการเห็นว่าเป็นโครงการที่สนับสนุนให้เด็กและเยาวชนคนไทยนั้นสามารถเรียนรู้ถึงภัยพิบัติของการพนันและสามารถเป็นทูตที่จะใช้การบอกกับเพื่อนได้อย่างกว้างขวางและภาษาที่เขาใช้จะเป็นภาษาของวัยรุ่นด้วยกันโทษทันที่เขาเห็นเขาจะบอกเพื่อนๆทำให้เยาวชนคนไทยนั้น ห่างไกลการพนันถ้าเราไม่เร่งปลูกนะครับความคิดที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนในการห่างไกลการพนันมันทำให้สังคมไทยในอนาคตนั้นเป็นสังคมที่อาจจะมีความอ่อนแอและเปราะบางนั่นคือสิ่งที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โดยคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและทางฝ่ายสำนักงานเนี่ยเรามุ่งมั่นเต็มที่ในการแก้ไขปัญหาของ ประเทศไทยในเชิงสังคมตั้งแต่การส่งเสริมอาชีพในชุมชนการส่งเสริมการสนับสนุนนะครับการสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลทำนุบำรุงศาสนาแต่โครงการนี้เป็นโครงการตรงครับที่เราสนับสนุนให้มีการต่อต้านการพนันโดยเด็กเยาวชนคนไทยก็ขอบคุณมูลนิธิปัญญาวุฒินะครับ ครับแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เราคิดเหมือนกันก็คือเราใฝ่ฝันให้ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่สวยงาม และก็มีสังคมที่อบอุ่นนะครับและก็ทุกคนมีความสุข เราอยากเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่ปู่ย่าตายายและเพื่อนรอบข้างของเรา โครงการนี้เป็นโครงการที่เราสามารถร่วมกันในการที่จะขจัดการพนันที่ไม่พึงประสงค์และทำร้ายสังคมไทยออกไปได้
มูลนิธิปัญญาวุฒิเนี่ยได้เข้ามาขับเคลื่อนในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็โจทย์โจทย์ใหญ่ที่อาจารย์ธนวัฒน์กรุณาให้เป็นการบ้านไว้สำหรับมูลนิธิปัญญาวุฒิแล้วก็ฝากต่อไปถึง สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์ในการขับเคลื่อนซีซั่นแปดสำหรับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดเนี่ยก็คือว่าเราต้องไปเพาะหน่อใหม่แล้วก็ก่อเกิดยอดใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นการ training the trainer ให้เกิดแรงกระเพื่อมในการที่จะสร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ในการที่จะห่างไกลการพนันให้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือพันธกิจของมูลนิธิปัญญาวุฒิสำหรับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดครับ
ก็อยากจะฝากบอกน้องๆ คนไทยทั่วประเทศนะคะว่าโอกาสมาถึงแล้ว ใครที่พลาดจากซีซั่นก่อนหน้านี้ วันนี้ซีซั่นแปดเปิดรับสมัครแล้ว อย่ารอช้านะคะ กติกาง่ายมากๆ เพียงแค่ส่งคลิปเข้ามาไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม เข้ามาแล้วทุกคนมีโอกาสของชีวิตรออยู่ นั่นคือการเข้าสู่วงการบันเทิง ที่สำคัญคือทุนการศึกษาจากทั้ง สาม มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยรังสิตธุรกิจบัณฑิต แล้วก็มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ แต่จะบอกว่าทุกอย่างอยู่ที่เราคิดเราเลือกและตัดสินใจ ดังนั้นน้องๆเยาวชนคนเก่งที่มีความฝันอย่ารอช้าก้าวเข้ามาที่คิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดค่ะ
เอาจริงคือเป็นแบบอย่างที่ดีมันมันค่อนข้างจะเข้าใจได้หลากหลาย เพราะว่าการเป็นตัวอย่างที่ดีต่อเยาวชนเนี่ยจริง ๆ แล้วผมก็ทำอยู่ทุกวันนะครับ ก็คือแบบเรามีอะไรสิ่งดีๆเราบอกกับเยาวชน หรือว่าบอกคนรอบข้างไม่ใช่แค่เยาวชนอย่างเดียว คนทั่วไปเราก็บอกแนะนำในสิ่งที่ดีๆครับผม
ก็ต้องบอกก่อนว่าการพนันเนาะในทุกวันนี้มันอยู่รอบตัวเราทั้งหมดเลย
อืม
ไม่ว่าจะตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ไปเนี่ยต้องบอกว่ามันเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ครับ
อ่าในทุกๆปี โดยเฉพาะในปีนี้มันเลยมีคำว่าอ่านักพนันฟันน้ำนมขึ้นมาหมายความว่ายังไงหมายความว่า
อ่า
เด็กที่ติดพนันเนี่ยเริ่มได้ตั้งแต่เจ็ดขวบ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากให้ทุกๆคนนะฮะช่วยกันรณรงค์ในที่นี้รณรงค์คือเป็นกระบอกเสียงละกันว่าอ่าอย่าไปสนับสนุน
ค่ะ จ้ะ
อืม
ในการพนันตรงนี้นะครับ
แต่อย่างเงี้ยอย่างโครงการคิดใสไทยแลนด์เนี่ยเขามีการประกวดเนาะในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะซึ่งพี่กระต่ายก็อยากจะชวนชวนน้องๆทุกคนนะคะก็มาร่วมสมัครนะคะนอกจากจะได้พัฒนาศักยภาพตัวเองแล้วเนี่ยนะคะก็ยังเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะได้ห่างไกลการพนันนะคะแล้วพี่เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเด็กๆก็ดีนะคะหรือผู้ปกครองก็ดีเนี่ยคือหลายๆท่านหลายๆครอบครัวเนี่ยก็อยากให้น้องๆเนี่ยนะคะอยู่ในสิ่งที่ห่างไกลการพนันอยู่แล้วพี่ต่ายขออนุญาตนะคะให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมดีกว่านะคะแสดงความสามารถพิเศษตัวเองใน
อืม ใช่ ครับ อืม
ในโครงการคิดใสไทยแลนด์คลับนะคะและซึ่งพี่ต่ายเชื่อว่าหลายๆคนพอเขาเรียกว่าประกวดแล้วนะคะหรือก็ได้รางวัลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะต่อยอดนะคะตัวเองได้ไม่ว่าตัวเองอาจจะได้เป็นศิลปินดารานักแสดงหรืออาจจะเป็นผู้ประกาศข่าวหรือว่าหรือว่าเป็นนักกีฬาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะก็เชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งดีๆให้กับน้องๆแน่นอนค่ะ
ครับ ฮะ